สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ทุกทุกทุกท่านเลยนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆนะคะ ทุกการติดตามเลยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็เมื่อวานนี้ฮานอยของเราหลุดมาสองงวดแล้ว สองวันแล้วนะคะ หลุดไม่มีเชื้อสองวันนะ วันนี้แอดเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนสูตรเก่านะคะ มาใช้นะคะ สูตรนั้นเข้ายาวมาก เพิ่งมาหลุดสองงวดนี้นะคะ ที่ผ่านมาสองวันเนาะ แล้วแอดก็เลยแบบเปลี่ยนสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็ น่าจะได้นะนะคะ วันนี้น่าจะได้นะคะ ทีแรกว่าจะเขียนวิ่งรูดที่สองฟันที่สองนะคะ ดันไปเขียนเลขสี่ก็เลยแบบวันนี้ ถ้าใครชอบสี่รูดสี่ใครชอบที่สองรูดสองแล้วกันเนาะ ส่วนลาวสตาร์นะคะ รวมลาวสตาร์ของเราก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ทั้งวิ่งรูดนะคะ เมื่อวานนี้ได้วิ่งรูดนะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนฮานอยก็กลับขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะสองวันแล้วนะคะ ส่วนวันนี้ตามได้นะคะ ใครชอบตามได้เลยเนาะ ก็ขอให้มาขอให้ปังแล้วกันนะคะ อ่าวันนี้ก็หวยไทยเราก็ออกเหมือนกันนะคะ หวยไทยก็ออกเนาะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ ใครหยิบยกตัวไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะคะ อาลาสามัคคีวันนี้นะคะ เราก็มีที่เด่นหนึ่งและเด่นศูนย์นะคะ ใครชอบค่อยตามเนาะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยจ้า เมื่อวานเข้าที่วิ่งรูดที่แปดนะคะ ตัวเจาะไม่มาตัวไม่เจาะโผล่นะคะ ก็ขออภัยด้วยสำหรับสายเจาะนะคะ ส่วนลาวสามัคคีวีนะคะ สามัคคีวีเมื่อวานเข้าที่เจ็ดห้านะคะ แอดให้ไปที่ห้าเจ็ดเนาะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยจ้า ส่วนลาวกาชาดนะคะ เมื่อวานหลุดไม่มีเชื้อไฟเลยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะลาวกาชาดเนาะนะคะ ส่วนลาวซุปเปอร์เมื่อวานนี้เข้าที่รูดสองนะคะ ใครรูดสองเมื่อวานนี้ได้บนล่างเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะ ส่วนซ้ายเจาะก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะหกและเก้าตัวตัวเดียวกันจ้า ส่วนลาว เอช ดี นะคะลาว เอช ดี และดาวลาวพิเศษเนาะ เอช ดี เข้าที่รูดหกนะคะ เมื่อวานนี้ ส่วนพิเศษเราหลุดไปนะคะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ชอบตัวไหนรูดตัวนั้นเนาะ แอดก็ไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนหยิบยกตัวไหนก็ขอให้ถูกรางวัลกันและกันเนาะ เฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะคะ อ่าหวยไทยของเรานะคะ แอดก็ยังคิดว่าน่าจะมาตัวที่แอดให้ไปนั่นแหละนะคะ ใครชอบที่ตัวไหนก็ตามที่ตัวนั้นและกันเนาะ หรือใครจะนำตัวเด่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดนะคะ ถ้าชื่นชอบเนาะ ก็ อ่าแล้วแต่ความชื่นชอบละกันนะคะ ตัวเลขเราไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะ แอดก็ให้ได้เฉพาะแนวทางนะคะ สูตรของเราก็ได้จากการคำนวณเนาะสำหรับหวยไทยนะคะ แอดให้ไปในกลุ่มไลน์เก่าๆนะคะ เข้ามาแล้ว หกเจ็ด งวดนะคะ เพื่อนๆจ้าเข้ามาแล้ว หกเจ็ด งวดเนาะ แต่บางครั้งแอดก็จะให้ในกลุ่มไลน์อาจจะเน้นไปผิดตัวนิดนึงนะคะ แต่ถ้าในชุดเต็มใครตามในชุดเต็มก็คือได้เต็มๆไปนะคะ หกเจ็ด งวดแล้วนะคะในไลน์เนาะนะคะสำหรับหวยไทยเนาะ ส่วนลาวพัฒนาแอดไม่รู้ลาวพัฒนาจะมาไหมวันนี้นะคะ แต่ คิดว่าน่าจะไม่มานะคะเพื่อนๆค่ะน่าจะไม่มาเนาะนะคะ ถ้าไม่มาก็เอาไปใช้เป็นวันที่สี่ละกันเนาะที่แนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ในลาวพัฒนาเนาะ ก็ขอให้ลาวพัฒนาเรามาเฮงๆปังๆอีกแล้วกันนะคะ อ่าอย่างน้อยๆก็ขอให้เข้าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดแล้วกันเนาะถ้าแอดเจาะไม่เข้านะคะก็ขอให้เข้าตัวที่แอดฟันไปแล้วกันเนาะในแต่ละแนวทางนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะหยิบยกตัวไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ